ปฐมนิเทศชุดวิชา 23729 ระบบสารสนเทศและเทคโนโลยีเพื่อการบริหารการศึกษา โดยคณาจารย์แขนงวิชาบริหารการศึกษา สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช คำอธิบายชุดวิชา รหัสชุดวิชานี้คือ 23729 ชื่อชุดวิชาเต็ม คือระบบสารสนเทศและเทคโนโลยีเพื่อการบริหารการศึกษา Information Systems and Technologies for Educational Administration จำนวน 6 หน่วยกิต คณะกรรมการประจำชุดวิชา ประกอบด้วย รองศาสตราจารย์ดร.สฤษดิ์พงษ์ ลิมปีเสถียร ประธานคณะกรรมการ รองศาสตราจารย์ดร.อนนบ จีนวัฒน์ คณะกรรมการและบรรณาธิการ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กุญชลี จงเจริญ คณะกรรมการและเลขานุการ คณะกรรมการผลิตชุดวิชาประกอบด้วย รองศาสตราจารย์ดร.สฤษดิ์พงษ์ ลิมปิเสถียร เป็นประธานคณะกรรมการ รองศาสตราจารย์ดร.อนนบ จีนวัฒน์ เป็นกรรมการและบรรณาธิการ ศาสตราจารย์ดร.ประทีป เมธาคุณาวุฒิ เป็นกรรมการด้านเนื้อหา รองศาสตราจารย์ดร.นิตยา ภัสสรสิริ เป็นกรรมการด้านเนื้อหา อาจารย์ดร.โสภณา สุดสมบูรณ์ เป็นกรรมการด้านเนื้อหา ดร.ธนงศักดิ์ ศิริรัตน์ เป็นกรรมการด้านเนื้อหา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กุญชลี จงเจริญ เป็นกรรมการและเลขานุการ โดยมีอาจารย์ดร.พันธิพา อมรฤทธิ์ ทำหน้าที่เป็นกรรมการด้านการออกแบบระบบ และมีนายจิรวัฒน์ ศรีภูมิภักดิ์ ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเลขานุการ นอกจากนี้ในชุดวิชานี้ยังประกอบด้วยคณาจารย์ผู้ร่วมผลิตชุดวิชา อันประกอบด้วย รองศาสตราจารย์ดร.คันชิต มาลัยวงศ์ รองศาสตราจารย์ดร.ปัทมาภรณ์ เย็นบำรุง รองศาสตราจารย์ดร.สุทธิวรรณ ตันติรจนาวงศ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จรวย สาวิถี อาจารย์ดร.ประชาคม จันทรชิต อาจารย์ดร.วิสิทธิ์ ลิ้มพัฒนศิริ สำหรับ คุณสมบัติของชุดวิชานี้เป็นชุดวิชาเลือกสำหรับ นักศึกษาปริญญาโท แผนขอ ของแขนงวิชาบริหารการศึกษาเท่านั้น โดย เปิดสอนได้ในภาคต้นของทุกปี ยกเว้นในกรณีที่นักศึกษา ในภาคดังกล่าว มีน้อยกว่า 3 คน สาขาวิชาอาจจะพิจารณาไม่เปิดสอนชุดวิชานี้ ในกรณีที่นักศึกษาแผนก ต้องการจะเรียนชุดวิชานี้ นักศึกษาขอลงทะเบียนเรียนชุดวิชานี้ เพิ่ม นอกแผนที่มีอยู่ได้ วัตถุประสงค์ของ ชุดวิชานี้ ประกอบด้วย 1. มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับแนวคิดและหลักการด้านสารสนเทศและ ระบบสารสนเทศในองค์กรทางการศึกษา 2. มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับแนวคิดหลักการองค์ประกอบ และ แนวคิดทางเทคโนโลยีการศึกษาในองค์กรทางการศึกษา 3. มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับ ระบบเทคโนโลยีเพื่อการจัดการการศึกษา 4. มีความรู้ความเข้าใจด้านนโยบายแผนและกลยุทธ์เพื่อการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารการศึกษาสู่การปฏิบัติในองค์กรทางการศึกษา 5. มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับ ระบบสารสนเทศและเทคโนโลยีสารสนเทศ แหล่งเรียนรู้และการประยุกต์ใช้เพื่อส่งเสริมการจัดการ 6. มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับ การจัดการและการบริหารสำนักงานสมัยใหม่ 7. มีความรู้ความสามารถ ด้านความเสี่ยงความมั่นคงปลอดภัย จริยธรรมและ ความรับผิดชอบด้านเทคโนโลยีและสารสนเทศในการบริหารการศึกษา คำอธิบายชุดวิชาประกอบด้วย แนวคิดและหลักการด้าน สารสนเทศ ระบบสารสนเทศ องค์ประกอบและ แนวทางการใช้เทคโนโลยี ระบบเทคโนโลยีเพื่อการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ นโยบายแผนกลยุทธ์ เพื่อ การพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารการศึกษาสู่การปฏิบัติในองค์กรทางการศึกษา หลักการและแนวการจัดการและนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบสารสนเทศและเทคโนโลยีสารสนเทศ แหล่งความรู้และการประยุกต์ใช้เพื่อส่งเสริมการจัดการ ความเสี่ยง ความมั่นคงปลอดภัย จริยธรรม และความรับผิดชอบด้านเทคโนโลยีและสารสนเทศในการบริหารการศึกษา รายชื่อหน่วยการสอน สำหรับชุดวิชานี้จะประกอบด้วยหน่วยต่างๆทั้งหมด 15 หน่วย อันประกอบด้วยหน่วยที่ 1 แนวคิดและหลักการด้านสารสนเทศและเทคโนโลยีสารสนเทศในองค์กรทางการศึกษา หน่วยที่ 2 ระบบสารสนเทศในองค์การทางการศึกษา หน่วยที่ 3 ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อการบริหารการศึกษา หน่วยที่ 4 นโยบาย แผน และกลยุทธ์เพื่อการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการบริหารการศึกษา หน่วยที่ 5 ระบบการจัดการข้อมูลในองค์กรทางการศึกษา หน่วยที่ 6 ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ หน่วยที่ 7 การพัฒนาระบบสารสนเทศในองค์การทางการศึกษา หน่วยที่ 8 ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หน่วยที่ 9 ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการชีวศึกษา หน่วยที่ 10 ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการสถาบันอุดมศึกษา หน่วยที่ 11 การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารการศึกษา หน่วยที่ 12 การประยุกต์ใช้ระบบ e-business ในองค์การทางการศึกษา หน่วยที่ 13 การค้นคืนสารสนเทศทางการบริหารการศึกษา หน่วยที่ 14 ความเสี่ยงและความมั่นคงปลอดภัยด้านเทคโนโลยีและสารสนเทศ และหน่วยที่ 15 จริยธรรมและความรับผิดชอบด้านเทคโนโลยีและสารสนเทศ สำหรับโครงสร้างชุดวิชาในชุดนี้จะประกอบด้วย 3 กลุ่มใหญ่ๆ ได้แก่ กลุ่มแรกคือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ กลุ่มที่ 2 การพัฒนาระบบสารสนเทศ และกลุ่มที่ 3 การประยุกต์กฎหมายและจริยธรรมทางสารสนเทศ การประเมินผลชุดวิชานี้ กล่าวไว้ว่า ผลงานและ การเข้าร่วมสัมมนาเสริม 1 ครั้ง ถือเป็นภาคบังคับ การสัมมนาออนไลน์ หรือที่เรียกว่า e-learning 1 ครั้ง การสัมมนาเข้ม 1 ครั้ง และ การสอบ ปลายภาค โดยทั้งหมดนี้ถือเป็นภาคบังคับ นักศึกษาจำเป็นที่จะต้อง มี ผลงานและเข้าร่วมการสัมมนาทั้งหมดอย่างครบถ้วน สัดส่วนของการสัมมนาและการสอบ เท่ากับ 60-40 นั่นประกอบด้วย การสัมมนา 3 ครั้ง ครั้งละ 20 และการสอบปลายภาคอีก 1 ครั้ง รวมเป็น 40 อย่างไรก็ตาม เนื่องจาก เป็นชุดวิชา เลือก นะครับ บางครั้งอาจจะมีนักศึกษา มีจำนวนไม่มากนัก เพราะฉะนั้น การสัดส่วนของการสัมมนาและการสอนอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้บ้างตามสมควรครับ ในที่สุดนะนักศึกษาก็คงเตรียมความพร้อมนะครับที่จะศึกษาในชุดวิชา นี้อย่างเรียบร้อยนะครับและขอให้นักศึกษาทุกคนโชคดีจากการเรียนชุดวิชานี้ครับ สวัสดีครับ